สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับ ช่องแนตตี้จี้จุดดวงนะคะพบกับอาจารย์แนตตี้นะคะวันนี้จะมาจี้จุดดวงกับชาวราศีมีนกันนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะพุทธศักราช 2564 นะวันนี้อาจารย์จะมาใช้ไพ่ยิปซีนะคะในชุดนี้นะคะมาพยากรณ์ดวงชะตากันในเรื่องของการงาน การเงินความรัก โสดและไม่โสดนะคะสุขภาพแล้วก็เรื่องของโชคลาภนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ของชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้นะ การพยากรณ์ดวงชะตานะคะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงลงไปว่า เป็นดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะดูดวงนะคะเจาะจงดวงชะตาของท่านก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้ทางลิงก์ข้างล่างที่อาจารย์จะ ทิ้งไว้ให้นะคะการดูดวงเป็นการที่จะรู้อนาคตข้างหน้ารู้จักการวางแผนชีวิตของเราว่า จะเป็นอย่างไรนะคะท่านจะได้ รับมือพร้อมนะคะเรื่องที่มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็สามารถที่จะ แก้ไขได้ทันนะคะจะมีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นหรือถ้าเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายจากหนักก็จะเบาลงถ้าท่านได้รู้ก่อนล่วงหน้านะคะใบที่หนึ่ง ของราศีมีนาขึ้นเป็น The Temperance นะคะ ต่อมาเป็น3ถ้วยนะ ต่อมาเป็น7ถ้วย ถัดมาเลยค่ะเป็น4ไม้เท้า9ถ้วย10ไม้เท้า ราชินีพระจันทร์2เหรียญนะคะ 7เหรียญ9เหรียญนะคะ และใบสุดท้ายเป็นไพ่ของเด็กถือดาบ นะคะ มาดูกันเลยค่ะไพ่ใบใหญ่ขึ้นมา จำนวน2ใบนะคะเป็นไพ่ Major Arcana นะคะเป็นไพ่ที่มีอิทธิพลสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ก็จะมีไพ่ Temperance นะคะและไพ่ราชินีประจัน นะและไพ่เกี่ยวกับเรื่องอุปสรรคปัญหารู้สึกว่าจะมีแค่ใบเดียวก็คือใบ เด็กถือดาบนั่นเองนะคะไพ่ของความรักก็ขึ้นมาด้วยนะคะและไพ่ของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็มีขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นและในเรื่องของการเงินด้วยนะคะก็ถือว่า เป็นไพ่ที่ดีนะคะใน10ใบนี้ที่ขึ้นมานะทีนี้มาดูกันค่ะในเมื่อชาว ไพ่ราชินีประจันขึ้นมาเนี่ยส่งผลให้ชาวราศีมีนตอนนี้เป็นคนชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอารมณ์อ่อนไหว นะคะ อะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจก็ฟุ้งซ่านนะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งอารมณ์แปรปรวนง่ายเอาแน่เอานอนกับอารมณ์ของท่านไม่ได้เนื่องจากมีไพ่ธาตุน้ำขึ้นมาด้วยนะคะบวกกับไพ่ Temperance ก็หมายความว่าในเดือนนี้คุณจะอยู่ในช่วงของการปรับตัวนะคะใครที่เจอเรื่องวุ่นวายมานะคะที่ผ่านมาคุณจะเริ่ม เขาเรียกว่าปรับตัวได้แล้วจะอยู่กับปัจจุบันได้แล้วรู้สึกชินรู้สึกชาชินกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทำให้คุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือตั้งตัวได้หรือมีสติในการที่จะเดินหน้า ลุย นะคะลุยในเรื่องอะไรลุยในโครงการลุยในโปรเจกต์ ของคุณที่อยู่ในหัวสมองของคุณค่อนข้างมากนะคะเดือนนี้ชาวราศีมีนจะมีความคิดเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนื่องจากไพ่7ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะคิดหลายอย่างเลยนะคะและอาจจะคิดแบบแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันด้วยนะคะรู้สึกว่าโปรเจกต์ในหัวสมองของคุณค่อนข้างเยอะนะคะในเดือนนี้และเป็นเดือนที่จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นด้วยเนื่องจากไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะและมีความมั่นคงเกิดขึ้นแต่เป็นความมั่นคงระดับ เพิ่งเริ่มต้นนะคะทางนี้ทางนั้นก็จะมีเรื่องยากๆมีเรื่องหนักๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยนะคะรวมทั้งในเรื่องของการประคับประคองรายรับและรายจ่ายที่จะเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะคะบวกกับว่าอารมณ์ของท่านในช่วงนี้นะคะเนื่องจากมีไพ่ของเด็กถือดาบขึ้นมาก็จะมีอารมณ์ดื้อรั้นนะคะไม่ค่อยเชื่อฟัง คำ ตักเตือนของคนรอบข้างนะคะมุ่งแต่จะ เชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไปนะคะบางทีบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะส่งผลเสียต่อคุณได้ในเรื่องจุกจุกจิกจิกอะไรที่ไม่ควรทำก็ไปทำอะไรที่ควรทำคุณก็ไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะอุปสรรคปัญหามันเกิดจากอารมณ์ของคุณเองมากกว่า นะทีนี้มาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้จะเจออะไรบ้างนะคะคร่าวๆที่อาจารย์บอกจะมาขยายความให้นะคะในเดือนนี้ชาวราศีมีนนะคะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะทำโครงการอย่างที่อาจารย์บอกมีการวางแผนการ เดินหน้าลุยเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือโปรเจกต์งานเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยนะคะบางท่าน อยากอยู่กับตัวเองอยากเก็บเนื้อเก็บตัวอยากศึกษาหาความรู้อยากจะหาในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการอยากจะค้นหาสิ่งที่ตัวเอง เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญนะคะอยากที่จะค้นหาตัวเองมากในเดือนนี้นะคะทำให้ชาวราศีมีนค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากในเดือนนี้นะคะหรือบางท่านอาจจะมีเซนส์สัมผัส ที่จะสัมผัสกับสิ่งลึกลับได้หรือมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำในเดือนนี้บางท่านอาจจะเบนเข็มไปในเรื่องของการ สวดมนต์ การปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธินะคะการฝึกจิตฝึกใจให้ไม่ฟุ้งซ่าน นะคะหรือบางท่านเบนตัวเองไปในเรื่องของการเป็นหมอดูเลยก็ได้นะคะหรืออยากจะเป็นนักพยากรณ์ดวงชะตาเลยก็ได้หรืออาจจะไปซื้อ หนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์มาเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยในเดือนนี้นะคะก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะในเดือนนี้นะและที่สำคัญนะคะในเดือนนี้ แม้ว่าจะมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับท่านมากมายสักเท่าไหร่นะทีนี้มาดูในเรื่อง ของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของชาวราศีมีนนะคะในเดือนนี้นะคะการเงินของท่านก็คงจะได้มาหลายๆทางนะคะหมุนเงินเก่งด้วยในเดือนนี้และรู้จักการวางแผนรู้จักการใช้เงินด้วยในเดือนนี้นะคะเนื่องจากไพ่ Temperance ขึ้นมาทำให้คุณสามารถแบ่งสรรปันส่วนหรือจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้อย่างลงตัวทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเข้ามาแต่คุณก็วางแผนไว้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะและที่สำคัญนะคะคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เงินจาก งานเล็กๆงานจ็อบๆนะคะที่จะเป็นงานพิเศษเข้ามาให้คุณทำในเดือนนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าการเงินค่อนข้างดีนะคะบางท่านได้เงินจากการเล่นหุ้นได้เงินจากคนอายุน้อยกว่าหรือเอาไปลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆเราได้เป็นเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำคำว่าเป็นกอบเป็นกำในที่นี้หมายความว่าการเงินที่เข้ามาหลายๆทางรวมกันแล้วจะได้เป็นก้อนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ชาวราศีมีนบริหารเรื่องของการเงินให้ดีนะคะเนื่องจากไพ่ของการหมุนเงินขึ้นมา อยู่ใกล้กับไพ่ของ9 เหรียญด้วยก็แสดงว่าคุณจะมีในเรื่องของการเงินที่ดีอาจจะได้เงินจากการค้าการขายอาจจะได้เงินจากการขายทรัพย์สิน บางคนขายบ้านได้บางคนได้ค่าเช่าบ้านบางคนได้มรดกมาเป็นที่เป็นทางทำให้เกิดสร้างรายได้ขึ้นมาได้บางคนเอาที่เอาทางไป ทำเป็นสำนักงานหรือหา รายได้จาก ที่ทางเกิดขึ้นหรือมีคนมาประมูลที่ทางของท่านทำให้ท่านได้รับเงินเกิดขึ้นก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีบางท่านมีที่เยอะที่ของท่านอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น นะคะหลังจากที่มันล้างมานานเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่ทางด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะ การเงินของท่านนอกจากในเรื่องของการเงินที่เข้ามาดีแล้วนะคะคุณจะมีเกณฑ์ได้เงินจาก เรื่องของความเสน่หาเรื่องของความรักความใคร่บางคนได้เงินแบบไม่เปิดเผยนะคะมีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้ของฝากของกำนันของขวัญมาเนื่องจากตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์มากในเดือนนี้นะคะบางคนเนี่ยได้เงินมาหลายทางเลยแต่ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการใช้เงินตามอารมณ์มาสักนิดหนึ่งเนื่องจากชาวราศีมีนในเดือนนี้คุณจะฟุ้งซ่านมากคุณจะพยายามหาสิ่งที่มันเติมเต็มความสุขให้กับคุณโดยการที่ใช้เงินแล้วรู้สึกสบายใจก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะถ้าไม่ เยอะไปสักหน่อยนึงก็ดูดีๆแล้วกันว่าคุณจะใช้ไปกับเรื่องอะไรนะคะอย่าให้มันมากเกินไปเท่านั้นเองนะคะก็ถือว่าการซื้อความสุขให้กับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีเลยนะคะทีนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่มีค่าใช้จ่ายนะคะไปกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถก็ได้นะหรือกับสุขภาพของตัวท่านเองด้วยในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายของคุณก็จะมีเรื่องของภาระหนี้สินผูกพันก็คือค่ารถค่าบ้านบางคนต้องไปเสียค่าซ่อมรถซ่อมบ้านต่อประกันรถนะคะหรือเอารถไปเมนเทนแนนซ์นะคะหรือต่อเติมตกแต่งบ้านด้วยในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ มันควรที่จะทำและเป็นเรื่องที่จำเป็นก็ขอให้ทำไปเถอะ นะชาวราศีมีนนะคะคุณก็ ถือว่าการเงินค่อนข้างดีนะและเงินจะได้มาจากเรื่องของการค้าขายการงานบริการต่างๆด้วยงานสื่อโซเชียลออนไลน์การค้าขายพวกอาหาร การค้าขายของสวยงามงานบริการขายน้ำเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะหรืองานเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นที่ปรึกษานะคะหรือจากการเดินทางนะคะการไปออกสังคมแล้วเจอช่องทางการหารายได้เข้ามาด้วยในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะการงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้ระมัดระวังเรื่องการผิดใจกับเพื่อนร่วมงานนะคะระมัดระวังนะคะการทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงานหรือกับคนรอบข้างที่เป็นเพื่อนของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังเกิดจากความขัดแย้งทางทัศนคติ อาจจะไม่ตรงกันหรือคำพูดนั่นเองเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วยนะในเดือนนี้นะคะเนื่องจากไพ่ของเด็กถือดาบขึ้นมาด้วยเพราะนั้นคุณจะพูดแบบ บางทีก็พูดแบบ ขวานผ่าซากบางทีเขาพูดไม่เข้าหูใครโดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดไปอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอคำพูดมันออกไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคำพูดเนี่ยมันเป็นนายเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดก่อนพูดเท่านั้นเองนะคะทีนี้คุณอาจจะถูกโยนงานให้มารับผิดชอบทำแทนคนอื่นด้วยอาจจะเป็นงานที่ไม่อยากทำแต่ก็ต้องรับผิดชอบทำไปแบกรับภาระในเรื่องของงานค่อนข้างมากนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทำให้คุณมีความก้าวหน้า นะคะคุณจะได้สะสางงานเก่าๆที่ค้างคานะคะงานที่มีปัญหา นะคะเราวุ่นวายกับเรื่องงานค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นงานในเดือนนี้ที่ประดังเข้ามาเนี่ยจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะวุ่นวายท้าทายความสามารถของชาวราศีมีนค่อนข้างมากจนบางคนบางครั้งเนี่ยเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยในเดือนนี้แต่ก็ถือว่าคุณมีไฟในการทำงานเนื่องจากไพ่ของ10ไม้เท้าขึ้นมารับไพ่ของ4ไม้เท้าขึ้นมาก็แสดงว่างานที่เข้ามาถึงแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้น คุณก็สามารถจัดการได้นะคะแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูคุณจะสามารถไกล่เกลี่ยเจรจา แก้ปัญหางานได้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายทีเดียวนะคะรู้สึกว่าคุณจะมีความสามารถในเรื่องนี้ค่อนข้างดี นะคะและที่สำคัญนะคะใครที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะงานแก้ปัญหางานที่ปรึกษาจะมีโอกาสดีๆโดดเด่นในเรื่องของการทำงานในเดือนนี้ด้วยนะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับบางคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสับเปลี่ยนที่ทางทำงานหรือการโยกย้ายสาขาไปทำจากสาขานี้ไปทำสาขานู้นหรือการเปลี่ยนตำแหน่งระบบองค์กรภายในที่ทำงานเพื่อให้เกิดผลดีและเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องงานอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่ดี นะคะเป็นเรื่องที่ดีก็ขอให้เปลี่ยนแปลงไป แล้ว คุณก็รีบปรับตัวให้พร้อมด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานนะทีนี้ระมัดระวังในเรื่องของสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการในเดือนนี้แล้วคุณมีลูกจ้างลูกน้องนะคะ ระมัดระวังลูกจ้างลูกน้องเนี่ยอาจจะทำความเดือดร้อนหรือสร้างความเดือดร้อนมาให้เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะคุณต้องสั่งการให้เฉียบขาดนะคะและจะต้องชัดเจนนะคะในการที่จะสั่งการหรือการควบคุมลูกน้องนะคะอันไหนที่เราทำได้เราควรจะทำไปก่อนอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับลูกน้องให้ทำในเดือนนี้เพราะไม่มีเกณฑ์ผิดพลาดเกิดขึ้นแต่สำหรับท่านไหนที่ทำงานเป็นพนักงานหรือทำงานในบริษัททั่วไปนะคะคุณจะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนอ่อนวัยกว่าหรือบริวารนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณจะต้อง แก้ปัญหาในเรื่องนี้ให้ดีทางที่ดีถ้าทำได้ด้วยตัวเองก็ขอให้ทำไปด้วยตัวเองจะดีกว่าพึ่งพาลูกน้องหรือพึ่งพาบริวารนะคะเพราะแค่เป็นแค่เดือนนี้เท่านั้นนะคะที่เขาจะดื้อรั้นหรืออาจจะไม่ฟังคุณหรืออาจจะแบบว่าไม่พอใจก็ออกจากงานไปเลยก็ได้นะในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็จะมีในเรื่องของบุตร บริวารคนอายุอ่อนวัยกว่า ที่เข้ามาในเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงินด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานต่อค่ะคุณจะได้เจอสังคมใหม่ๆนะคะเพื่อร่วมงานใหม่ๆนะคะจะส่งผลดีและจะเป็นช่องทางในการที่คุณจะมีโอกาสได้เจอมิตรภาพดีๆได้เจอสังคมดีๆได้เจอช่องทางการทำงานที่มันมากขึ้นได้เจอ connection ได้เจอลูกค้าใหม่ๆเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะคะในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีมีนเลยทีเดียวนะคะในเดือนนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ มุ่งมั่นเลยนะในเดือนนี้อย่ามัวแต่เก็บตัวมากเกินไปนะแล้วก็อย่ามัวแต่ฟุ้งซ่านคิดนู่นคิดนี่มากมายนะคะลงมือทำได้แล้วนะในเดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าภาวะจิตใจของคุณเนี่ยอาจจะมีในเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่าอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองมากสักหน่อยในเดือนนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณรีบกลับ มาเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นนะเพราะในเดือนนี้ทุกอย่างเปิดโอกาสให้คุณแล้วนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภของชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะโชคลาภของท่านที่เป็นเลขโดดเด่นขึ้นมาในเดือนนี้อาจารย์มาว่าน่าจะเป็นเลข7นะคะเลข1นะคะเลข4เลข6แล้วก็เลข3นะคะมีเลข7เลข1เลข4เลข6และเลข3นะคะที่มีความโดดเด่นสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ด้วยนะคะและท่านไหนที่จะเสริมดวง ในเรื่องของ โชคลาภนะคะคุณก็สามารถที่จะทำบุญกับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำคือให้เอาน้ำไปถวายวัดนะคะหรือการที่ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของถาวรวัตถุนะคะการสร้างโบสถ์สร้างวัดนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไปร่วมหล่อพระก็ได้นะในเดือนนี้นะคะหรือทำบุญหยอดตู้บริจาคนะคะก็จะทำให้ในเรื่องของการเงินนะคะของคุณคล่องตัวขึ้นและโชคลาภก็จะมีไหลมาเทมาให้คุณด้วยนะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากทีเดียวเลยนะคะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกหลายคนหลายทางหลายต่อหลายทางเข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของชู้สาวในเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นด้วยในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่อง ชู้สาวเกิดขึ้นในที่ทำงานด้วยทำให้คุณเสียชื่อเสียงได้นะในเดือนนี้คุณจะต้องรอบคอบและระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วย นะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความรักก็ถือว่าเป็นความรักที่ ค่อนข้างดีนะคะอบอุ่นแล้วก็มีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กันและกันด้วยในเดือนนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่างคนอาจจะหักโหมในเรื่องของการทำงานหรือแฟนของคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ ในเดือนนี้เนื่องจากเขามีภาระหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็ได้นะ ทีนี้มาดูในเรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนกันค่ะ ในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมีนในเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุทางน้ำนะคะเพราะไพ่ธาตุน้ำขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการ กินอาหารผิดสำแดงเป็นโรคกระเพาะนะคะ หรือว่าโรคกระเพาะอักเสบถามหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ระมัดระวังเรื่องการขับรถลื่นหกล้มนะคะ หรืออุบัติเหตุทางน้ำด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการปวดสะโพกด้วยนะคะ ในเดือนนี้เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังและอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาก็คือว่า ชาวราศีมีนบางท่านอาจจะน้ำหนักตัวขึ้น ในเดือนนี้อาจจะอ้วนง่าย บวมบวมยุบยุบง่ายในเดือนนี้นะคะ มีอาการบวมบวมเกิดขึ้น น้ำหนักตัวมากขึ้น เนื่องจากคุณกินเยอะ หรือบางท่านแทบไม่ได้แตะต้องกินอะไรที่มันเป็นของอ้วนๆแต่ก็ทำให้คุณเนี่ยมีอาการบวมน้ำเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนเข้าใจด้วยนะว่าเดือนนี้ ในเรื่องของความอ้วนเนี่ยมันจะมาเยือนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รักสุขภาพนะคะ ก็ขอให้กินอาหารที่มันมีประโยชน์กินผักกินอาหารที่มันเป็นอาหารคลีนหน่อย ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่ดีนะคะ ไม่อ้วนจนเกินไปนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์พูดมาก็เป็นคำพยากรณ์ของชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับท่านไหนที่เพิ่งจะเข้ามาจะรบกวนให้ท่านกดกระดิ่งนะคะ กด subscribe ไว้เพื่อการแจ้งเตือนการทำนายจะได้ไม่พลาดการพยากรณ์ในแต่ละเดือนที่อาจารย์จะมาพยากรณ์ให้ท่านฟังและจะฝากผลงาน ทาง YouTube ไปเรื่อยๆให้ท่านได้รับชมรับฟังนะคะ เพื่อจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านนะคะ อะไรที่ผิดพลาดพลั้งไปก็ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ